ต่อมา เรื่องที่ครูเกริ่นไว้อะไรนะการจัดการเวลาของตัวเองแน่นอนเวลาเราขึ้นมัธยมหรือเราโตขึ้นการจัดการเวลาเป็นสิ่งสำคัญน้องๆหนูๆจำไว้นะครับว่าเล่นเกมยังไงให้แม่ไม่ด่าก็เล่นเกมให้มันถูกเวลาเนาะเราอาจจะตกลงกับแม่บอกว่าหนูขอเล่น1ชั่วโมงต่อรอบแล้ววันหนึ่งหนูขอกี่รอบตกลงกันลองคุยกันดูเนาะการเล่นเกมไม่ผิดนะครูย้ำเลยครูเห็นด้วยเลยว่าการเล่นเกมไม่ผิดแต่มันจะผิดถ้าเราเล่นแบบไม่รู้เวลาเราเล่นแบบไม่ลืมหูลืมตาอันนั้นคือผิดจริงๆนะอนาคตเราอาจจะเสียได้นะครับเล่นเกมหาเงินได้ช่วงนี้เล่นเกมหาเงินได้เป็น caster เนาะเป็น cast ไป cast YouTube ใช่ไหมหาเงินได้แต่หนูมีศักยภาพพอหรือยังที่หนูจะทำ 1ทักษะการตัดต่อคลิปหนูต้องมีเนาะทักษะด้านภาษาหนูก็ต้องมีทักษะการด้านพูดหนูก็ต้องมีหลายๆอย่างหนูต้องมีบุคลิกภาพหนูก็ต้องดีหนูมีพอหรือยังหนูต้องฝึกตัวเองสิ่งเดียวที่หนูจะฝึกตัวเองในด้านต่างๆเหล่านี้ได้ก็คือการเรียนนั่นแหละก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยห้ามทิ้งอยากจะเล่นเกมให้เก่งก็ต้องห้ามทิ้งการเรียนหรือว่าภาษาสำคัญเล่นเกมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเป็นไงเล่นไม่รู้เรื่องนะตั้งใจเรียนด้วยนะครับเนาะคุณพ่อคุณแม่เปิดโอกาสให้ลูกเล่นเนาะก็ไม่เป็นไรแบ่งสำคัญคือการจัดการเวลาเล่นได้แต่ต้องจัดการเวลาให้ดีเนาะการบางทีเราหวังดีกับเขาแหละสั่งให้เขาหยุดเล่นแต่ซึ่งมันก็สำหรับครูครูคิดว่ามันก็ดูเป็นไม้แข็งเกินไปอาจจะค่อยๆแบ่งช่วงเวลาให้เขามีความรับผิดชอบมากขึ้นการที่เราไปบังคับให้เขาหยุดเล่นเลยนะครับปัญหาอย่างหนึ่งคือเขาถูกบีบบังคับเขาถูกบังคับเขาไม่ได้ฝึกเขาไม่ได้มีการฝึกการควบคุมตัวเองไม่ได้มีการฝึกการจัดการตัวเองใดๆเลยนะครับแต่กับการถ้าเกิดให้เขาฝึกแบ่งเวลาด้วยตนเองนะครับหนึ่งคือเขาจะเล่นอย่างมีระบบนะครับเขาจะเรียนอย่างมีระบบเขาจะมีแรงในการเรียนมีแรงจูงใจในการเรียนมีแรงจูงใจในการเล่นเขาจะมีเป้าหมายในชีวิตของเขาเขาจะต้องฝึกจัดการตัวเองเมื่อเขาโตขึ้นไปนะครับแน่นอนการจัดการตัวเองที่ดีก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันโอเควันนี้เดี๋ยวครูขอพักไว้เท่านี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับครูก็จะมาทำคลิปเล็กๆย่อยๆตามหัวข้อต่างๆที่ครูเคยพูดมานะครับก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ